อ่าสบายดีสบายดีสวัสดี FC เบิดสุขูสุขคนพี่น้องเอ้ยมาพี่น้องโอ้มื้อนี้ได้เก่งเฮ็ดพี่น้องเอ้ยนี่อู้เกงเฮ็ดพี่น้องนเลยบ่จักเ็ดอีหยังพี่น้องมีเ็ดดเ็ดอู้หลายอีแม่ก็ือบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะมีเ็ดหยังได้แม่เ็ดหลายะมาดูกูจอดูกบักๆเด้อเนน่ะนี่นี่พี่น้องเ็ดนี่ดๆพี่น้องนี่นี่ FC เบิ่งก่อน นี่เห็ดยังพี่น้องนี่เห็ดดำพี่น้องเอ้ยมาเสิบๆเลยพี่น้องมาเด้อมาเด้อลูกหลานกินข้าวนะแม่เด้อมาเด้อเชฟบุ๊คคุณคนเหมือนนี้กินข้าวบาร์เซียนสิร์ฟพี่น้องเอ้ยมาเสิบๆพี่น้องมาเด้อเชฟคุณคนเหมือนนี้กินข้าวนะบาร์ตาเด้อกินข้าวตันพี่น้องเสิบๆกินมือนกินแกงแคบพี่น้องดำนี่สดน้ำพี่น้องอื กับข้าวเนียวไปลองเลย แล้วก็จายได้จายสฮะเป็นลูงอกนะเนี่ะมากลึบกลึบกรึบไปเนาะนีนี่ปร๊อปน้ำ ไม่หเห็ดเพาะพี่น้องเอ้ยอืม,อมติวแห้งพี่น้องเอ้ยล้างมือโบราณทำมาแต่เห็ดเดือ

นงาะไดเราดูนี่ดูเ h ็ t đang chết uống uống cuội <laughs> rồi cho ăn là ăn vai ổ lại cho ôi nào vậy ôi sao à Mì Gõ

โูเนี่หพน้องเฮ็ดเปียเส็นสับเซ็ตเลยเฮ็ดพี่เปียดเป็ดปวด Mà nó đồ sẵn cho được vậy là trả cho ba cực tay tiếp

ใส่ไหมคพี่น้องต้นสรเต็นผัดกินให้หมดหอนหอนทางเพชรสุดเอเซนสุดบรจ้า ເອົາເກັບນີ້ຂໍໂຈເທນີ້ກ່ອນເນเนาะพນ่น้อນາนກะອນອືอນ่นกກົ້າພີ่ນ້ອງກໍຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນ FC ທີ FC ຂົ້າມາໃຫ້ແກ່ຕິດຕາມສົມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະເຕະຈົບເນາະເອົາຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄໍາວ່າສະບາຍດີແລະສະບາຍດີເອົາບ່າຍບາຍ